ด้วยภารกิจหน้าที่เกียรติยศถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำการ ซึ่งจัดโดยมณฑลทหารบกที่ 13 ครับ ซึ่งในปี 2565 นี้ มณฑลทหารบกที่ 13 มีผู้เกษียณอายุราชการในสังกัดจำนวน 169 นาย และขอลาออกจากราชการตามโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดของกระทรวงกลาโหมจำนวน 4 นาย
ท่านผู้เกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติเป็นประธานในการพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำการ
โดยในวันนี้ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 พลตรีธนสินสุขโข ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
ประจำปี 2565
ในการมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณ
ข้าราชการกองทัพบก
รวมถึงกล่าวคำสดุดี
ยุทธการ
ให้กับผู้ที่เกษียณอายุราชการ
ในวันนี้
โดยกิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นที่สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ 13 ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหน้า backdrop และจะได้ภาพถ่ายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรม โดยในพื้นที่รอบงานจะมีนิทรรศการมากมายสำหรับผู้ที่เกษียณอายุราชการตามไปดูกันครับ เราลองไปพูดคุยความรู้สึกของท่านผู้ที่เกษียณอายุราชการกันครับ เรียนเชิญครับ
ในส่วนตัวผมนะครับสำหรับการมาร่วมงานเกษียณของกองทัพบกในวันนี้นะครับ ก็ผมรู้สึกภาคภูมิใจในการรับราชการมาประมาณ 40 ปีนะครับกองทัพบกก็ได้ดูแลผมมาตลอด ไม่ว่าจะเรื่องสวัสดิการหรือการทำหน้าที่หรือการปฏิบัติงาน จนถึงวาระสุดท้ายของการรับราชการ ก็ยังดูแลให้เกียรติจัดงานอำลาชีวิตราชการทหาร ขอขอบคุณกองทัพบกเป็นอย่างมากครับ
ดีใจและก็ภูมิใจค่ะ ในการรับราชการมาจนถึงอายุ
อ๋อ
60 ปี แล้วก็อยากตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ปิดไหนวะไม่ สำหรับผมแล้ว ผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกทำหน้าที่ตอบแทนชาติและบ้านเมือง เหมือนพี่ๆทหารที่มาร่วมงานในวันนี้ ในวันนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทหาร ที่ปฏิบัติหน้าที่ให้ผมและพ่อแม่พี่น้องได้อยู่ในประเทศที่สงบสุข สวัสดีครับ